กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck starter ครับผมซึ่ง starter เนี่ยเป็น starter ใหม่นะครับผมของ UC นะครับ โดย starter นี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาซื้อที่ร้านค้าได้นะครับ โดยหลักๆนะครับผมตัวของ starter เนี่ยจะสามารถซื้อได้ครับผมก็คือ 1,000 เพชรนะครับนะ 1,000 เพชรครับผมสามารถซื้อได้นะครับผมได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ หลังจากซื้อไปแล้วนะครับผมเราจะสามารถซื้อได้อีกทีหนึ่งต้องเป็นเงินเติมเท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า deck นี้นะครับผมอยากจัดสมบูรณ์นะครับผมก็ต้องมีการเปย์ถึงระดับหนึ่งครับ โดยความเก่งของ deck นี้มันเก่งขนาดไหนน่าเปย์แค่ไหนนะครับผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเหมาะสมมากครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับผมและออกมาปุ๊บแล้วอยากเก่งครับอารมณ์เหมือนเราไปที่ร้านการ์ดครับผมและพี่ขอซื้อ starter 3กล่องครับผมแล้วเอา 3 กล่องนะจัดเป็น deck ครับผมได้ deck โหด deck หนึ่งเลยนะครับซึ่ง starter นี้ครับผมจะเล่นคู่กับ skill ครับผม Shooting Star Road นะครับเป็น skill ใหม่ที่เอาเข้ามาพร้อมกับ starter นี้เลยนะครับโดยเงื่อนไขการทำงานของ starter นี้ครับผมอย่างแรกครับผมเราต้องมี monster ที่ชื่อ Junk นะครับผม Junk monster ครับผมหรือ monster ที่มีชื่อว่า Synchron รวมกันนะครับผมทั้งหมดนะครับผมรวมกันให้ได้อย่างน้อย 8 ใบขึ้นไปนะครับ Junk หรือ Synchron ครับผมรวมกันนะครับผมให้ได้ 8 ใบนะครับและ Extra Deck ครับผมต้องมี monster ที่ชื่อ Junk Synchron หรือ Stardust รวมกันอย่างน้อยขั้นต่ำ4ใบนะครับนะ เอฟเฟกต์เงื่อนไข skill นี้ถึงจะทำงานนะครับนะบังคับ monster กับบังคับ monster ใน deck กับ monster ใน Extra Deck ด้วยนะครับโดยเริ่มต้นนะครับผม skill ที่ทำงานก็คือจะมีครับผมตัวของ Junk Converted ครับผมอยู่ในสุสานเราตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยนะครับ และถ้าเกิดเราควบคุม monster Stardust Dragon ครับผมเมื่อไหร่ครับเราสามารถ search หา Formula Synchron ครับผมจากนอก deck เข้ามาในสนามทันทีนะครับโดยถ้าเกิดเราใช้ความสามารถนี้นะครับผมเราจะต้องอัญเชิญ monster นะครับผมแบบพิเศษจาก Extra Deck เป็น monster เผ่ามังกรธาตุลมนะครับผม Synchro monster เท่านั้นนะครับนะจนกว่าจะจบ turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาดู deck ผมนะครับแน่นอนครับผมเงื่อนไขครับผมที่บอกว่าต้องมี monster Junk นะครับผมนะรวมกันนะครับผมหรือ Synchron รวมกันเนี่ยอย่างน้อย8ใบขึ้นไป ผมก็จะมีในส่วนของ Quick Draw นะครับผมJunk Synchro ครับ และก็จะมี Junk ครับผม Converted ครับผมและก็ตัวของ Junk Archer นะครับผมทั้งหมดนะครับผม8ใบครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับทั้งหมด8ใบนะครับต่อไป monster Synchro ครับผมที่เป็นชื่อ Junk Synchro Stardust นะครับผมรวมกันทั้งหมด4ใบนะผมก็ B1 ครับผม Junk Destroyer ครับ Stardust Dragon ครับผมและก็ตัวของ Junk Warrior ครับผม2ใบนะครับผมและก็ Junk Archer อันนี้ใส่มาเกินนะแต่ก็โอเคเก่งแน่นอนนะครับ ความสามารถของ Shooting Stardust Dragon เป็นอะไรทำไมมันถึงเก่งขนาดจึงต้องลงทุนขนาดนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะ monster Tuner Synchro 1ตัวครับผมกับ Stardust Dragon อันนี้เป็นเงื่อนไขในการ synchro นะครับ โดยใน turn เนี่ยเราสามารถเปิด top deck ของเรานะครับผม 5 ใบครับผม จากนั้นการ์ดใบนี้จะสามารถสั่งโจมตีครับผมนะได้เท่ากับจำนวน monster Tuner ที่เราเปิดใน 5 ใบใน1 battle นะครับ ในช่วง turn ของฝ่ายตรงข้ามครับผม ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆก็ตามนะครับผมที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทำลายการ์ดในสนาม เราสามารถสั่ง negate การทำลายนั้นได้ทันทีนะครับ และเช่นเดียวกันเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งประกาศโจมตีมา เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ได้ครับ จากนั้น cancel การโจมตีนั้นได้นะครับ และเมื่อตอนจบ turn นะครับผมการ์ดใบนี้จะกลับเข้ามาในสนามด้วยเอฟเฟกต์ของการ negate นะครับนะถ้าเกิด sac ปุ๊บเนี่ยรีมูฟตัวเองครับผมเพื่อ negate การโจมตีเนี่ยเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้กลับเข้ามาในสนามนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าเอฟเฟกต์ของตัว Shooting Star Dragon เนี่ยเก่งมากนะครับผมเก่งจนเรียกว่าขั้นโกงเลยแหละนะดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆครับผมก็คือการอัญเชิญนะครับผมที่มาพร้อมกับ skill ที่ทำให้อัญเชิญง่ายมากครับ แค่เรามี Stardust Dragon เนี่ยเราก็เรียกว่าอัญเชิญ Shooting Star ได้แล้วนะครับนะ โอเคนะครับ Junk Convertage ครับผมเป็นหนึ่งในการที่มาพร้อมกับ skill นี้นะครับผมนะเริ่มต้นอยู่ในสนามมันดียังไงครับผมอย่างแรกเลยนะ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้กับ monster Tuner ครับผมในมือของเรา1ใบเพื่อเอาการ์ด Synchron นะครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับนะไม่สิถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตกลงสุสานครับผมจากการเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro นะครับเราสามารถอัญเชิญ monster นะครับผม Tuner ในสุสานของเรา1ตัวนะครับผมเข้ามาในสนามนี้ได้นะครับนะ ก็เรียกว่ามันเป็นการทำ combo กันนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับผมตัวของถ้าเกิดเราอัญเชิญเนี่ยตัวของ Junk Synchro เข้ามาเนี่ยมันจะไปดึง Junk Convertage เข้ามาใช่ไหมเราสามารถอัญเชิญเรียกในส่วนของ Junk Warrior เข้ามาได้ครับพอเชิญ Junk Warrior เข้ามาปุ๊บมีเอฟเฟกของ Junk Convertage ครับผมจะดึงในส่วนของ Junk Synchro ครับผมในสุสานเข้ามานะครับผม5 3ครับผมจะกลายเป็น8นะครับผมสามารถเรียก Stardust ออกมาได้ทันทีนะและเมื่อมี Stardust อยู่ในสนามครับผมเราก็สามารถจะดึงครับผม Formula Synchro ครับผมจากนอก Extra Deck ครับผมเข้ามาในสนามใน deck ได้เลยนะพอเข้ามาในสนามเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็อัญเชิญ Shooting Star Dragon ครับเรียกว่าอัญเชิญง่ายมากนะสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการเคลียร์แผงหลังให้โล่งนะครับผมดังนั้นผมเลยใส่ Cosmic Cyclo ไป 3 ใบนะครับผมและเช่นเดียวกันครับผมเฮทูเดต1ใบเอาไว้เคลียร์นะครับผมและก็ในส่วนของเทสลาแท็บโพครับผมเอาไว้เคลียร์นะครับและเช่นเดียวกันนะผมในใส่ในส่วนของการ์ดครับผมตัวของ Tuner เข้ามาเพิ่มอีกด้วยนะครับนั่นก็คือการ์ดในสายของ Buster Mode นะซึ่งอัญเชิญ monster สายเลเวล8ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับที่เหลือเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของการ replay นะครับ รูปแบบ deck นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่เก่งมากนะครับผมเก่งถึงระดับหนึ่งเลยนะแต่ถามว่าติด meta ไหมให้ระดับขึ้น King ได้นะครับผม deck นี้ขึ้น King ได้แน่นอนนะครับแต่ด้วยจุดอ่อนที่เนื่องจากเป็นรูปแบบ deck ที่ตรงแบบมากๆเลยไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากมายครับผมจึงเดาทางค่อนข้างง่ายนะครับ นะครับเนี่ยผมลงมาปุ๊บนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทิ้งมาครับผม search ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงการ์ดขึ้นไปนะครับผมดึงครับผม เข้ามานะครับทำการอัญเชิญ Synchro ครับเป็น Junk Warrior ครับผม Junk Warrior ลงมาสนามปุ๊บนะครับผมก็ด้วยความสามารถของ Junk Convertage ครับผมทำให้เราสามารถดึง monster Synchro monster tuner ครับผมในสุสานเนี่ยเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะดึง Junk Synchro ครับผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนครับผมเมื่อ Junk Synchro เข้ามาปุ๊บนะครับผมเราก็สามารถจะอัญเชิญ Synchro ได้เลยทันทีนะครับเป็น Stardust ครับ พอ Stardust เข้ามาในสนามเสร็จปุ๊บนะเราก็สามารถจะอัญเชิญ Formula Synchro ครับ จากนอก extra deck เข้ามาใน deck ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แน่นอนครับผมความสามารถของ Formula นี่ก็คือสามารถจะ synchro turn ไหนก็ได้นะครับ มุกเดียวกันนะครับ นะครับ โอเคครับผมเข้ามานะครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับผมเปิด top deck นะครับผม5ใบนะเราสามารถสั่งโจมตีได้นะครับผมเท่ากับการที่เปิดนะครับซึ่งการที่เราเปิดไม่เจอ5ใบเลยนะครับผมจะส่งผลทำให้เราไม่สามารถตีได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ทำการอัญเชิญ Synchro เลยครับ สามารถทิ้ง turn ในฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ทำการเปิด top deck นะครับ1ใบนะครับผม ตีได้2ครั้งนะครับ ตีเข้ามาครับเราปล่อยตายคู่นะครับเข้า turn ลงมานะครับ search การ์ดครับผมเป็น Buster Mode ทันทีนะครับ เอาละครับ ตามนี้เลยนะครับ รูปแบบ deck ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผมนะเพราะว่าการที่เราลง Shooting Star มาเนี่ยสามารถจะ cancel การโจมตีก็ได้ cancel การทำลายก็ได้ครับที่เหลือเคลียร์แผงหลังเข้าไปเรื่อยๆครับผมแค่ Shooting Star ตัวเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหลือเฟือแล้วนะเพราะว่า กดดันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากนะครับเพราะว่ากันการโจมตีก็ได้นะครับผมกันการทำลายก็ได้ด้วยนะครับ แค่นี้เองครับผม deck เล่นง่ายมากนะครับผมเพราะว่าด้วยความสามารถของ Junk Convertage นะครับผมทำให้เราสามารถ search หานะครับตัวของ Junk Synchro จากใน deck เข้ามาได้นะ เปิด top deck ครับได้1ใบ นะครับ2ใบนะครับ ตีได้2ทีเลยนะครับ แค่ตัวเดียวก็กดดันบอร์ดได้สบายแล้วนะยิ่งเรามีความสามารถในการเคลียร์แผงหลังได้ด้วยนะครับทำให้ deck นี้ก็ถือว่าจัดได้ง่ายแน่นอนนะครับ จุดอ่อน deck นี้คืออย่างแรกคือถ้าเกิดเราไม่เคลียร์แผงหลังลงมานะครับผมให้เรียบร้อยและลงการ์ดในส่วนของ Shooting Star ได้เนี่ยอาจจะแพ้ครับผมเพราะว่า Shooting Star เนี่ยกันได้แค่การทำลายเท่านั้นถ้าโดนรีมูฟครับผมด้วยผลของ Karma Cut นะครับผมหรือเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับผมก็จะส่งผลได้นะครับ นะโดนรีมูฟโดนดีดกลับขึ้นมืออย่าง Harpie Lady อย่างเงี้ยเราอาจจะแย่ได้นะครับอันนี้ก็คือหลักๆนะครับนะ มาครับผมถ้าจากจัด deck นี้ทำยังไงครับผมต้องบอกเลยว่าแค่เราเปิด starter ครับผม starter ในส่วนของStardust ครับผมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าจะจัดได้แล้วนะครับนะ นี่ครับผมแค่เราเปิด starter Stardust ครับผมล่าสุดเนี่ยก็สามารถจัดได้แล้วนะครับผม3กล่องครับผมจัดสบายเลยนะครับเพราะว่าแค่จัด3กล่องเข้าไปเนี่ยเราก็จะมี Junk Synchro อย่างน้อย3กล่อง3ใบใช่ไหมครับผมแล้ว Junk Convertage 3ใบเนี่ยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์เล่นกับ deck อื่นได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ deck พวกเสี่ยวกับอะไรดีล่ะ สาย synchro 8 ดาวพวกนั้นนะครับผมได้เยอะมากนะครับผมคาราคูริก็ได้เหมือนกันนะ พวกนี้ก็ได้เยอะนะครับตรงส่วนนี้เอาไปลองจัดดูกันได้นะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตัวของ Starter เนี่ยมันเป็น deck ที่ค่อนข้างจะตรงมากนะครับนะมุกก็มีอยู่แค่นี้แหละครับนะแต่เรื่องความสามารถในการเล่นง่ายเนี่ยถือว่ายอมรับว่าเล่นง่ายมากเลยนะครับดังนั้นจึงเหมาะมากครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ